ต้นเดือนค่ะ <laughs> หันไปทางไหน ก็มีแต่อาหาร <laughs> กินได้แต่ตำมะเขืออย่างเดียวค่ะ กิ๋นได้ก็ตำมะเขืออย่างเดียว เฮาเกย เฮากิ๋นหลายอย่างบ่จ้าง เฮากิ๋นอะหยัง เฮากิ๋นอย่างเดียว พายก็มีเจ้า ฝรั่งก็มี กาแฟ โอ้ ทำไมมีสองยี่ห้อ ออเรนจิน่า อ่ะ อันนี้ก็ออเรนจิน่าเหมือนกัน อ่ะ มันมี อ๋อ มี 50 ซอง มีซองละ 25 ถุง ถุงละ 25 ซอง ชาก็มี กาแฟก็มีค่ะ <laughs> ขอเอากาแฟก่อนแล้วกัน <laughs> เศรษฐีต้นเดือนไงคะ <laughs>